โอเคครับ ก็แหมนะครับ กลับมาอยู่ในจุดจุดเดิมนะครับ เกือบจะทำลายได้เหมือนกันนะ เกือบจะทำลายสถิติได้เหมือนกันนะครับแหมแต่ก็มาพลาดนะครับเกมสุดท้ายเมื่อกี้นะครับสิบ win นะครับ ก็ไม่เลวแหละนะครับสิบ win โอเคนะครับคือเอาจริงๆผมก็ขอแค่เก้า win อะเก้า win ก็โอเคแล้วนะครับ มาเรามาเปิดแพ็คดีกว่านะครับสำหรับฟุตแชมป์ week ที่ สิบสอง นะครับ นี่ครับก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้ one of four แปดสิบห้า บวกนะครับ แปดสิบสี่คูณสิบ Team of the Week คูณสาม แปดสิบสองคูณยี่สิบ หนึ่ง แปดสิบเจ็ด บวกคูณสอง หนึ่ง นะครับแชมเปี้ยนเอ่อโทเค็นนะครับสอง แล้วก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนโอเค แว่นหรือยังเอาสิครับมา แปดสิบห้า บวกครับฝั่งซ้ายไปก่อน ทีเดียวไปเลยนะครับนี่ครับทีละช่องไป ซาลีบาโอสิบเงินนะครับเอ้ยออบานนะครับ ออบานมีแสงทุกคนอย่างน้อยๆอันนี้ขายได้เนาะเดี๋ยวเราไปขายแล้วก็ไปซื้อ fodder มาทำ เอส บี ซี กัน ออบานมี Anticipate นะครับนี่โยกไปเป็น ซี ดี เอ็ม ได้ด้วยนะ ซี ดี เอ็ม มี Deep Life นะครับบวกบวก แล้วค่าตัวพี่แกจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ออบาน อันนี้ไม่ได้เป็นแบบการ์ดไลฟ์ด้วยนะครับหล่อนมีดแล้วกันนะครับ หล่อนมีดหล่อนหมื่นสามนะซาลิบา โอเค อ่ะทีเดียวครับ ดี อาร์ เอ้ยเดอะบลอยครับโอเคอันนี้ก็เลือกไม่ยากนะครับ ปึ๊บ นี่ มีเขียวเฮ้ย ทุกคน มันมีอยู่จริงนะครับมันมีอยู่จริงทุกคนเฮ้ย โอไวรันนะครับโอ้โหแต่ตรูเพิ่งไปทำซาเน่มานะครับ <laughs> เออสภาพนะครับ หนักใจอีกแล้วนะครับแล้วมันโยกกองหน้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโยกกองหน้าได้อยู่นะ โอ้สองแสนนะครับสองแสนก็โอเคอะโอไวรันนะครับ <laughs> ขายแดกดีกว่าครับ ขายแดกแล้วเอาไป แบบไงแบบ เอ่อ ถลุงนะครับช่วง Team of the Year <laughs> นะครับของมันต้องมี ของมันต้องมีตาบโซบายกันนะครับสคริปต์ไปเลย ตาบโซบายอย่างน้อยๆเนี่ยคลิปนี้นะครับแบบไงแบบ record เอาไว้นะครับมีอะไรทุกคนอย่างน้อยๆก็มีอะไรไง นี่ถ้าพี่แกยังเป็นตัว silver อยู่นะป่านนี้ก็น่าจะแบบโอ้โหแพงกว่านี้อีกนะครับ โอเค โอ้โหเหมือนภาคที่แล้วใช่ไหมภาคที่แล้วแบบอย่างแพงนะครับตัว silver เวลาหน่อย โอเค ปิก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  ว้าวเลยนะครับ เป็นแบบหล่อน แน่ๆเลยทุกคนผมคิดว่า เออใช่นะผมคิดว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแบบ ใช่ไหมของรางวัลฟุตแชมป์ใน ในในในซีซั่นนั้นๆอ่ะใช่ไหม เออว่ะเฮ้ยผมมีมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์แฮวนะทุกคนนะ <laughs> มีสิทธิ์แฮวนะครับ Team of the Week นะครับ Team of the Week สัปดาห์นี้ พี เค อิตาลีเซเรียใครวะเนี่ย ของโอ้โห ที่อาตาลันตาเหรอแปดสิบห้านะครับอืมอ่ะเก็บไปครับนี่ผมมีอยู่แล้วด้วยโอ้ย อันเทรดไปก่อน แปดสิบสอง เออนะครับ โอเค เฮ้ยแบบใช้ได้อยู่นะทุกคนแปดสิบห้านะครับนี่ครับอันเทรดไปก่อน แพ็คเยอะมากนะครับหลังจากแบบเล่นฟุตแชมป์จบ แอ ล บี คากาปิโก้เหรอโอ้โหอาคูน่านะครับ โอเคอิสโก้ โอเค ลืมลืมลืม โอเคน่าจะเป็นโมราตาเอ้ยไม่ใช่สิไอ เจอราร์ดไหม โอ้โหโอยานซาบาวนะครับเออไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหาแค่แบบนี้ คือเราจะ เก็บไอตัวแบบการ์ดอันเทดเอาไว้ เอ บี ซี Store นะครับอืม ดีที่แบบผมสังเกตเห็นนะเมื่อกี้ว่าแบบ transfer list ผมจะเต็มอยู่แล้วนะครับไล่เปิดแบบแปดสิบสองคูณเอ่อสิบสี่อยู่ประจำนะครับเป็นประจำวันนะครับอะไรแบบนี้ มาภาคนี้คือแบบเรายังยับยั้งไม่ทันนะครับ อาร์ เอ็น โอ้โหใครวะเนี่ย ตัว ผู้ชาย โอ้โห สโมสรลูกของเชลซีนะครับ บาร์กวาโอ้โหบาร์กวาอย่างเร็วเลยทุกคนวิ่งเก้าสิบด้วย โหมีดาโยมีวารินซาอีด้วยดีอยู่ดีอยู่ เฮ้ยมีแสงทุกคนเป็นการน้ำตาลนะครับ แอล บี การน้ำตาลโอ้โห โอรียงแปดสิบเก้าทุกคนโอ้โห เฮ้ยบาชาทุกคน บาชานะครับ แปดสิบสี่คูณสอง ใครวะเนี่ย ซี บี เอ่อโอ้อาคารจีเหรอโอ้ยอาคารจีนี่เป็นเรทแปดสิบสี่ที่ผมเปิดแพ็คมาแบบ แบบอย่างเยอะทุกคน คือพอจะเก็บสถิติได้เลยนะที่เห็นเห็นมานะทุกคนเรทแปดสิบสี่มาน้อยมากนะครับ คือแบบไม่ใช่ว่าแบบง่ายๆนะเหมือนไอโกนาเต้เหมือนกัน แต่โกนาเต้นี่ก็ตอนนี้ก็ยังเปิดได้ไม่ไม่ไม่ถี่เท่ากับเมนดี้นะเมนดี้นี่คือแบบออกแบบง่ายดายเลยนะครับ พอเหมือนแบบพอเปิดได้ก็เหมือนเปิดเนตรอะทุกคน <laughs> นี่ไมเมยองนะครับกับ กาโตโต้เหรอ กาโตโต้นะครับโอเค เก็บไว้ครับ ก็ต้อง อันนี้ก่อนนะครับ Team of the Week ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ผู้รักษาประตูอิตาลีแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปขาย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 แล้วก็ไป ซื้อ โฟลเดอร์นะครับ มันมีอยู่จริงนะครับ ก็อันนี้ไปก่อนนะครับแปดสิบสองบวกคูณยี่สิบ นี่นะครับมีแสงใครเอ่ย ซี บี สเปนลาลิก้า โอ้ วิเวียนทุกคน <laughs> แล้วก็ออบานนะครับ โอ้จับคู่กันมาทุกคน รู้จะรู้นะครับ แล้วออบานนี่คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนคำพูดของธานอสอ่ะ ข้าคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง <laughs> ชัดเจนมากทุกคน ข้าคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง โอเคครับปิดท้ายครับ แปดสิบสี่มีแสงทุกคนแล้วขายได้ซะด้วย ตามชื่อเลย <laughs> โอ้โห แล้วคือแบบมีแสงก็จริงแต่แบบ โอ้ยอเมริกานะครับไอ โอ้โหมีดีแลบด้วยดีแลบวิ่งเก้าสิบเก้าเลยวะ เฮ้ย ดีแลบมีหน้านะครับ อ๋อนี่ผมเข้าใจว่าเป็นไอเด็กเก่าบาซ่าที่เป็นแบ็คอะทุกคนผมจำไม่ได้เซจินโยเดสนะครับ โอเคครับเฮ้ยมีโอเดกาแปดสิบเก้านะครับหนึ่ง แต่ในทางเรื่องของเอ่อโฟลเดอร์อะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ ดีแลบผมใช้อยู่ใช่ไหมดีแลบเออนี่แบบเร็วอยู่นะเนี่ยดีแลบ คือแบบตันหมดเลยนะครับเก้าสิบเก้าแต่ก็ finishing ก็ shooting น้อยนะอืมนะครับเพราะมันเพิ่มวิ่งโกงไปแล้วไงนะครับ dribble ก็โอ้โหดู dribble ดิอะไรวะเนี่ยแปดสิบหมดเลย อืมนะครับไซก้อยอย่างเดียวใช่ไหม ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ